นายกรัฐมนตรีสั่งการในครม.หลังประชุมร่วมไทยมาเลเซียมีความคืบหน้าทั้งทางด้านคมนาคมพลังงานและแก้ปัญหาน้ำท่วมใต้ด้วยการขุดลอกแม่น้ำโกลก นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมครม.ครั้งที่ 14 ประจำวันอังคารที่ 17 ธันวาคม 2567 ดังนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 และวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จในการพัฒนาร่วมกันทั้งระดับชายแดนระดับประเทศรวมทั้งระดับภูมิภาคอาเซียนโดยมีประเด็นสำคัญที่ขอให้คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณาดำเนินการต่อเพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์โดยในการประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆได้ข้อสรุปว่าจะมีการเร่งรัดดำเนินการในโครงการต่างๆที่เริ่มดำเนินระหว่างกันเช่นการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและเชื่อมโยงเครือข่ายการขนส่งโลจิสติกในภูมิภาคโดยเฉพาะพิธีการศุลกากรระหว่างประเทศจากประเทศมาเลเซียประเทศไทยประเทศลาวไปยังประเทศจีนและประเทศอื่นๆในภูมิภาคที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยในด้านการค้าการขนส่งระหว่างกันด้วย นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าเรื่องโครงการขุดลอกแม่น้ำโกลกสะพานสุไหงโกลกแห่งที่ 2 ที่จังหวัดนราธิวาสและด่าน CIQ ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาขอให้เร่งดำเนินการนอกจากนี้ให้พิจารณาเรื่องข้อตกลงขายไฟฟ้าร่วมจากประเทศลาวประเทศไทยประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้ง 4 ประเทศเป็นต้นทั้งสองฝ่ายจะมีการติดตามการทำงานอย่างเร่งด่วนซึ่งคาดว่าไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้จะมีการสรุปการดำเนินการล่าสุดในการทำงานในแต่ละด้านต่อที่ประชุมครม.ต่อไป